โกโก้ครับ
ครับสวัสดีครับ
หายไปไหนมาเนี่ย
อ่าก็ไม่ไปเรื่อยครับชีวิตเป็น
ไปเลย ไป เอ่อหายไปนานกี่วันกี่เดือนกี่ปี
เอ่อหายไปปีกว่าครับเป็นเป็นทหารด้วยครับ
ปีกว่า อ่าไฟสุดท้ายที่เราชกไว้กับใครจำได้ไหม
ครับ เออขาวสนิทครับ
ที่ลุมพินีนะ
ครับ
ชนะ
ชนะครับ
อ่าแล้วพอหายไปปีกว่ากลับมาซ้อมได้นานหรือยัง
ก็ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเกือบเกือบเดือนแล้วครับมาอยู่นี่ครับ
ก็ อ่าก็ทำร่างกาย
ครับทำร่างกายครับ
เรื่อยๆ อ่ามีรายการยังครับ
ก็ยังครับเขาให้ทำร่างกายไปก่อนครับ
ทำร่างกายไปก่อนเพราะหยุดไปนานมากเลยนะแฟนมวยเขาคิดว่าเลิกไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับปี ยังครับยังครับ
ยังไม่เลิกนะ
ครับเห็นเห็นเขาชกแล้วก็คันไม้คันมือครับก็อยากชกด้วย
เออ เออนึกเอ่อหายไป ปีกว่าเนี่ยร่างกายเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยอ่ายังไหวอยู่ไหมเนี่ย
ก็ ก็มีอืดนิดนึงครับ
เออ
แต่ก็
คิดว่ากลับมาภาคเนี้ยคือเราต้องต่อยเวทไหนดี
เอา ร้อยสิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองนะครับกำลังพอดีครับ
ก็เวทเดิมที่เราเคยต่อย
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วแบบตั้งเป้าไปไกลขนาดไหนภาคนี้กลับมาภาคนี้
ครับ ผม อยากเป็น ยี่สิบสองครับ
ลุมพินีช่องเจ็ดล่ะ
ช่องเจ็ดก็ก็อยากได้ครับอยากได้อยาก
เออแล้วแต่ไอ้ทับทิมทองมัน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 จองแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เออก็ซ้อมด้วยกัน
ครับก็
เอาเวทีอื่นดีกว่า
ครับเวทีอื่นก็ได้ครับ
ร้อยสิบเจ็ดนะ
ครับ
คือความตั้งใจความมุ่งมั่นของเราภาคนี้มันมันมากน้อยขนาดไหน
ก็ ผมไปกลับมาครั้งนี้ผมเต็มที่อยู่แล้วครับเพราะว่าผมคิดคิดได้แล้วครับผม ทุกอย่างผม
ตั้งใจมากเนาะ
ครับผมดื้อมาพอแล้วครับผมก็อยากจะตั้งใจครับไฟนี้เป็นภาคสุดท้ายผมด้วย
คือ อ่าอายุเท่าไหร่เราเราอ่ะปีนี้
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ครับ
คิดว่ายังไหวอยู่นะ
ไหวอยู่ครับ
ยังไหวอยู่
ครับ
เออแล้วที่ผ่านมาเราเคยเป็นแชมป์อะไรบ้าง
ก็ ก็ได้ดูเดือด
ช่องเจ็ด
ของช่องเจ็ดครับแล้วก็ร้อยแชมป์ร้อยห้าของช่องเจ็ดสีครับแล้วก็ร้อยแปดประเทศไทยครับ
อ๋อแล้วแปดประเทศไทยชนะใครอ่ะจำได้ปะ
เพชรพันลิตรแล้วแล้วก็มาป้องกันแชมป์อีก ให้กับเนเงินครับ
อ๋อร้อยห้าเราชิงได้จากใคร
ร้อยห้าชิงกับขาวสนิทครับ
อ๋อเอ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 อกลับมาภาคนี้ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากครับผมจริงจังในชีวิตแล้วครับ
อืมอืมอืม จริงจังจริงจังกับชีวิต
ครับ
อ่ะที่ผ่านมาไม่จริงจัง
ครับจริงๆก็มี
ก็มี ตามภาษาวัยรุ่นอะเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าคือหายไปนานมัน คือกลับมาตอนนี้คือเหมือนคิดได้ละ
คิดได้ครับผม
เต็มที่ละ
ครับผม จริงจังครับไฟนี้
เอาฝากแฟนคลับโกโก้ติดตามเชียร์หน่อยภาคนี้กลับมาภาคนี้ยังไงบ้าง
อย่าลืมช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับไฟนี้ผมจะกลับมาตั้งใจครับแล้วทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่ครับไฟนี้ผมเอาจริงครับครั้งนี้
เอาจริงละ
เอาจริงครับ
เอาแฟนคลับเขาถามเราไม่ได้ไปซ้อมที่ที่นู่นเหรอกับพี่แปรเหรอซ้อมที่นี่ตลอด
ครับถ้าเขาให้มาซ้อมนี่ครับ
อ๋อโอเคมากขอบคุณมากครับน้องชายครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยจับไม่ได้แล้ว ดึงลงไป เอาแล้ว เอาแล้ว